ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ
วิธีทำให้ชีวิตดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีข้อคิดสอนใจเกี่ยวกับวิธีทำให้ชีวิตดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ด้วยการเป็นคนคิดบวก เพราะการคิดบวกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ตัวเราเองมีความสุข เราทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนคิดบวกได้ตลอดเวลา เพราะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้คิดบวกแล้ว นอกจากจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ก็ยังจะส่งผลดีต่อสุขภาพทั้งทางกายและทางใจอีกด้วย ทำให้เรามีระบบภูมิคุ้มกันโรคที่แข็งแรงขึ้น เมื่อเรามีสุขภาพกายและใจที่สมดุลแล้ว ก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดกับเรื่องต่างๆ สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี เรามาดูกันครับ ว่ามีข้อคิดสอนใจอะไรบ้าง ที่จะนำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตดีขึ้นครับหนึ่ง เราต้องรู้จักคิดบวก แต่อย่ามองโลกในแง่ดีจนมากเกินไป เพราะการคิดบวกและการมองโลกในแง่ดีนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำตัวโลกสวย หรือมองอะไรก็ดีไปหมดทุกอย่าง เพียงแต่เราปรับมุมมองให้มันกว้างขึ้น มองโลกให้ดีขึ้น เช่น อะไรที่เราคิดว่ามันติดลบมากจนเกินไป เราก็ปรับให้มันเป็นกลางขึ้นมา ให้มันอยู่ในความพอดี หรืออะไรที่เราคิดบวกมากจนเกินไป เราก็ปรับให้มันลงมาพอดี อย่าให้มันติดลบจนมากเกินไป เหมือนกับเราคบกับใครสักคน หรือรู้จักใครสักคน เราเองก็อย่าพึ่งมองโลกในแง่ดีจนเกินไปว่า เขาจะต้องเป็นคนดี เขาจะต้องจริงใจกับเรา และก็อย่าได้มองเขาจนติดลบมากจนเกินไป ให้อยู่กลางๆพอดี และเราเองก็ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง หากว่าสักวันหนึ่ง เราจะต้องผิดหวังครับ สอง เราอย่าไปกังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น จนทำให้ตัวเองเกิดความกลัวขึ้นมา เพราะความกลัวนั้นมันจะเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต และเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถมองโลกในแง่ดีได้ เพราะสมองและความคิดของเรามันยังยึดติดอยู่กับความรู้สึกกลัวในสิ่งต่างๆ เช่น เรากลัวแบบนั้น เรากลัวแบบนี้ กลัวไม่ได้อย่างที่คิด หรือกลัวผิดหวังเป็นต้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เหตุการณ์ต่างๆที่เรากลัว มันอาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราคิดก็ได้ ฉะนั้นเราต้องรู้จักเปลี่ยนความคิดของตัวเอง ให้รู้จักปล่อยวางกับเรื่องราวต่างๆให้มากขึ้น อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด เพราะบางครั้งเหตุการณ์ต่างๆ เราก็ไปห้ามมันไม่ได้ครับ สาม เราอย่าไปตัดสินใจอะไรง่ายๆ เพียงแค่ตาเราเห็น หรือเพียงแค่เราได้ยินที่คนอื่นเล่ามา เพราะการเริ่มต้นในการคิดบวกนั้น มันควรมาจากความคิดที่เป็นกลาง ไม่ปรุงแต่งมากจนเกินไป หรือน้อยเกินไปจนจับใจความไม่ได้ แล้วเราก็สรุปว่าสิ่งนั้นผิด สิ่งนั้นถูก โดยที่เราไม่ได้ไตร่ตรองในสิ่งที่เห็น ในสิ่งที่ได้ยินมา ฉะนั้นเวลาที่เราเห็นอะไรไม่ถูกใจ หรือได้ยินอะไรมาไม่ชัดเจน ก็อย่าเพิ่งเหมารวมว่าสิ่งที่เราเห็น หรือสิ่งที่เราได้ยินมาว่ามันไม่ดี จงคิดไตร่ตรองและเข้าใจตามสิ่งที่เห็น ตามสิ่งที่เราได้ยินเสียก่อน อย่าใส่ความรู้สึกส่วนตัวมากจนเกินไป เพราะการคิดบวกนั้นมันไม่มีถูกหรือผิดครับ สี่ พยายามผูกมิตรกับเพื่อนหรือคนที่มีนิสัยคิดบวก เพราะความรู้สึกที่ดีที่มีให้กันจะนำมาซึ่งความคิดที่ดีด้วย ฉะนั้นการมีเพื่อนหรือคบคนที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใส และคิดบวกก็เป็นเรื่องที่ดี เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในด้านดีต่างๆ เพราะบางครั้งการที่เราอยู่กับคนที่ซีเรียสในชีวิตมากจนเกินไป หรือจริงจังกับชีวิตมากเกินไป มันก็จะทำให้เรามีความเครียดไปด้วย เพราะมีผลการวิจัยเผยว่าความเครียดนั้นเป็นอารมณ์ที่สามารถติดต่อจากอีกคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ โดยที่เราจะไม่รู้ตัวเลยว่าทัศนคติของตัวเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด จนกระทั่งพฤติกรรมนั้นแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าเราได้เปลี่ยนนิสัยไปเสียแล้ว ดังนั้นเราต้องพยายามเป็นคนที่คิดบวกให้ได้ พยายามผูกมิตรกับคนที่เขามองโลกในแง่ดีและคิดบวก เพราะคนเหล่านั้นเขาจะมีมุมมองและความคิดที่เปิดกว้างครับ ห้า เราต้อง พยายามคิดทบทวนและคุยกับตัวเองบ้าง เพราะคนที่คิดบวก เขามักจะคิดทบทวนชีวิตตัวเอง และก็มักจะคุยกับตัวเองอยู่เสมอ เพราะการพิจารณาตัวเองว่าเรามีด้านลบกับเรื่องอะไรบ้าง รู้สึกแย่กับสิ่งไหนบ้าง ก็เป็นเรื่องที่ดี ที่เราจะได้ทบทวน และจัดระเบียบชีวิตตัวเอง เมื่อเราจัดเรียงลำดับความคิดในด้านลบได้ ก็จะทำให้เราปรับเปลี่ยนชีวิต และมีมุมมอง มีความคิดใหม่ๆเพิ่ม จะทำให้เรามองโลกในแง่ดีมากขึ้น และมีวิธีพูดและคิดในประโยคเชิงบวกมากขึ้นเช่นกันครับ หก เราต้องพยายามสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง ด้วยการหัวเราะหรือยิ้มบ่อยๆ เพราะบางครั้งในชีวิตประจำวัน เราอาจจะไม่เคยสังเกตว่าตัวเรานั้นในหนึ่งวัน เราหัวเราะหรือยิ้มมากน้อยแค่ไหน ซึ่งความจริงแล้วการหัวเราะหรือยิ้มเป็นสิ่งที่สะท้อนอารมณ์ได้ดีอย่างมาก ว่าตอนนั้นเรากำลังมีความสุข หรือมีความทุกข์อยู่ อีกทั้งการหัวเราะหรือยิ้มบ่อยๆ ก็ยังเป็นการปรับอารมณ์ในด้านลบให้ดีขึ้นมาอีกด้วย ฉะนั้นถ้าเราทำงานเครียดมาทั้งวันแล้ว ก็ลองสละเวลาสร้างความบันเทิงให้กับตัวเอง อย่างเช่นการดูหนัง ฟังเพลง หรืออ่านหนังสือ พูดคุยกับเพื่อนที่มองโลกในแง่ดี เพื่อให้เรายิ้มได้และหัวเราะได้ หากเราทำได้เช่นนี้ทุกวัน ชีวิตของเราก็คงจะไม่มีความเครียดอย่างแน่นอนครับ เจ็ด เราต้องพยายามนั่งสมาธิบ่อยๆ เพราะผลการวิจัยเปิดเผยว่า คนที่นั่งสมาธิเป็นประจำอยู่ทุกวัน จะมีแนวโน้มเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีและคิดบวกมากกว่าคนอื่นที่ไม่เคยนั่งสมาธิเลย ซึ่งประโยชน์ของการนั่งสมาธินั้นเป็นการฝึกจิตใจ เพื่อให้เรารู้จักปล่อยวางความคิด และฝึกสมองไม่ให้คิดฟุ้งซ่าน เมื่อเรานั่งสมาธิบ่อยๆ เราก็จะรู้ทันอารมณ์ของตัวเอง ว่าตัวเรากำลังมีความสุข หรือกำลังมีความทุกข์ ยิ่งถ้าเรานั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน ร่างกายและจิตใจของเราก็จะไม่เก็บเรื่องราวที่ไม่ดี หรืออารมณ์ที่แย่ๆเอาไว้ และผลที่ได้ก็จะทำให้เรามีความสุข จิตใจก็จะเบิกบานและแจ่มใสขึ้นครับ แปด เราต้องรู้จักเป็นคนยืดหยุ่น และออมชอมกับผู้อื่นให้มากขึ้น เพราะการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่คิดบวกได้นั้น ส่วนหนึ่งจะต้องเริ่มมาจากตัวเราเองเสียก่อน นั่นก็คือเราจะต้องเรียนรู้เปลี่ยนแปลงความคิด ที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องได้ดั่งใจ มาเป็นคนที่คิดยืดหยุ่นบ้าง เพราะความคาดหวังในสิ่งต่างๆ อาจจะทำให้เราเสียใจ และมองโลกในแง่ร้ายได้ เมื่อเราไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการขึ้นมา ฉะนั้นลองฝึกให้ตัวเราเองมีความคิดที่ยืดหยุ่น และรู้จักออมชอมกับผู้อื่นบ้าง ว่าอะไรต่างๆก็อาจจะไม่สมหวังได้ทุกเรื่องครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม วิธีทำให้ชีวิตดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น พลังของการคิดบวกนั้น สามารถทำให้เรามีความสุข ทั้งทางกายและทางใจ และเราสามารถทำมันได้ทุกวัน ฉะนั้นเราจงคิดบวกและเปิดใจมองโลกให้กว้างขึ้น เพียงแค่นี้เราก็จะมีความสุขในทุกวัน และชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ
ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ